สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเนาะแอดกอนซามูไรไทยแลนด์นะครับ คลิปนี้นะมารีวิวจะเป็นคาตานะโคชิราเอะนะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กตีทบดามัสกัสนะฮะ ซึ่งจะมีขนาดความยาวรวมอยู่ที่ 103 เซนติเมตรเนาะก็จะมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 เล่มนะครับมีอยู่ 6 เล่มเท่านั้นเนาะก็จะมีอยู่สีแดงนะครับ สีแดงสีดำสีดำเป็นลายดอกนะครับ ตัวนี้สีม่วงเนาะสีขาวนะฮะขาวแบบขาวสะอาดเลยนะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นออกสีกรมท่านะสีกรมท่าสีดำนะครับ แบบนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีคล้ายๆ สีเขียวแบบนี้นะ เห็นไหมสีเขียวขี้ม้าดำแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจับให้ดูทีละเล่มเลยนะ เดี๋ยวจับให้ดูภายนอกก่อนเนาะส่วนใบดาบเดี๋ยวเราไปดูต่อจากภายนอกแบบนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มจากตัวสีแดงเลยนะฮะสีแดงตัวนี้ขนาดความยาว 103เซนติเมตรเนาะด้ามจับ 21เซนติเมตรเหมือนกันนะครับ27เซนติเมตรเนาะกระเบนแท้สีขาวนะครับพันด้วยผ้าสีดำตอกสองหมุดไม้ไผ่นะชุด fitting ตัวนี้จะเป็นแมลงปอนะฮะ นี่เลยเป็นแมลงปอสวยๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ฝักดาบนะตัวนี้จะเป็นไม้แท้นะครับ เป็นไม้แท้ทำเป็นสีแดงแบบนี้ สีแดงมุกสดๆแบบนี้เลยเนาะก็เชือกพันฝักสีดำนะครับโอเค ภายนอกสีแดงเป็นแบบนี้ ต่อไปนะฮะเรามาดูตัวนี้สีดำนะครับ เป็นสีดำลายดอกนะ นี่เลยเนาะด้ามจับก็ 27เซนติเมตรกระเบนแท้สีขาวนะครับพันด้วยผ้าสีดำเหมือนกัน ชุดสบาตัวนี้จะเป็นลายม้า แบบนี้เลยนะครับ ลายม้าสวยๆแบบนี้เนาะแล้วก็ฝักดาบเป็นไม้แท้นะครับทำเป็นสีดำเงา แล้วก็ตรงนี้จะมีลายดอก ลายดอกสวยๆแบบนี้เนาะเชือกพันฝักก็จะเป็นเส้นใหญ่แข็งๆสีดำแบบนี้นะครับ นี่เลย ต่อไปเรามาดูตัวสีม่วงกัน สีม่วงนะฮะ สีม่วง โอเค สีม่วงก็เป็นม่วงแบบนี้นะครับ ด้ามจับกระเบนแท้สีขาวเนาะสองหมุนไม้ไผ่แล้วก็พันด้วยผ้าสีม่วงนะฮะ ซือบะตัวนี้จะเป็นลายดอกแบบนี้ นี่ลายดอกสวยๆนะ นี่เลยเนาะแล้วก็ฝักดาบนะเป็นไม้แท้นะครับทำเป็นสีม่วง สีม่วงสวยๆแบบนี้ แล้วก็เชือกพันฝักก็จะเป็นสีเดียวกับด้ามจับนะ แมทกันเลยนะฮะแบบนี้เลยเนาะ ต่อไปเรามาดูสีขาวนะครับ สีขาวนี่บอกเลยสวยมาก สีขาวนะครับ สีขาวสวยๆเลยนะ โอเค สีขาวนะครับ สีขาวด้ามจับกระเบนแท้สีขาวนะครับพันด้วยผ้าสีขาวตอกสองหมุดไม้ไผ่เนาะคือบาทตัวนี้จะเป็นลายมังกรเฮ้ยลายเสือพูดผิดนะครับ เป็นลายเสือ นี่ ลายเสือสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝักดาบเป็นไม้แท้นะครับทำสีขาวเงา สีขาวเงาสวยๆแบบนี้เลย เชือกพันฝักก็จะเป็นสีขาวเหมือนกัน เรียกว่าขาวล้วนเลยนะตัวนี้นะขาวสะอาดนะครับโอเค ต่อไปนะฮะเรามาดูสีดำ สีดำกรมท่านะฮะ นี่เลยจับขึ้นมา โอเคด้ามจับนะด้ามจับตัวนี้กระเบนสีขาวเหมือนกันกระเบนแท้สีขาวพันด้วยเชือกสีกรมท่านะ สีน้ำเงินเข้มๆนะเกือบจะดำแล้วแล้วก็ซึบะตัวนี้จะเป็นลายมังกรนะครับ เดี๋ยวนะซึบะลายมังกรเชือกพันฝักก็จะเป็นสีเดียวกับด้ามจับ แบบนี้นะครับฝักดาบจะเป็นสีดำด้านนะ สีดำด้านผิวส้มแบบนี้นะครับ นี่เลยเนาะ ต่อไปนะเรามาดูเล่มสุดท้ายกัน เล่มสุดท้ายเล่มนี้นะครับเล่มนี้ก็ด้ามจับกระเบนแท้สีขาว พันด้วยผ้าสีดำตอกสองหมุนไม้ไผ่เนาะ ซึบะตัวนี้จะเป็นลายต้นไผ่ ลายต้นไผ่สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็เชือกพันฝักสีดำนะฮะเส้นใหญ่แข็งๆส่วนฝักก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ เขียวแบบเขียวสวยๆเลยนะยิ่งออกแสงแดดนะฮะจะยิ่งสวยกว่านี้อีก นี่เลยสีโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปนะเรามาดูส่วนของใบดาบกันใบดาบเนาะเดี๋ยวผมจะเอาเรียงให้นะเรียงบนชั้นวางตรงนี้ให้นะเพราะว่าถือเทเล่มมันจะยากนะผมจะเรียงตั้งแต่เล่มแดงจะเป็นอันแรกนะ สีแดงจะเป็นอันแรกแล้วก็เรียงตามลำดับลงมานะครับโอเคเดี๋ยวผมจับเรียงแป๊บนึง โอเคครับต่อไปนะเรามาดูส่วนของใบดาบกันนะครับใบดาบผมก็อย่างที่แจ้งไปนะเรียงตามลำดับเลยนะสีก็จะเป็นสีตามนี้นะครับแดงดำม่วงขาวแล้วก็กรมท่าแล้วก็เขียวนะฮะตามนี้เลยเนาะเรียงจากข้างบนข้างบนนะตัวสีฝักแดงนะจะเป็น ตีทบดามัสกัสลาวาแดงหนึ่งร่องเลือดนะฮะตัวนี้ราคาปกติจะอยู่ที่ 3,750 เนาะผมก็เอามารวมกับชุดนี้เลย เพราะว่ามันมีเล่มสุดท้ายเล่มเดียวนะก็จัดให้ 3,500 บาทถ้วน เป็นตีทบดามัสกัสลาวาแดงนะฮะ พวกนี้จะเคลือบน้ำมันไว้อยู่นะเห็นไหมที่เป็นคราบๆพวกนี้เป็นคราบน้ำมันอยู่นะเพราะว่าเคลือบน้ำมันกันสนิมไว้นะฮะยังไม่ได้เช็ดออกนะลูกค้าต้องเอาไปเช็ดเองนะก็ทาน้ำมันเก็บไว้อีกที นี่เลยตีทบดามัสกัสลาวาแดง นะครับสันหนา8 มิลเปิดคม 100% เนาะเล่มแดงล้วนนะฮะตัวนี้ต่อไปนะต่อไปเป็นสีดำนะฮะสีดำฝักลายดอกตัวนี้ โอเคตัวนี้ก็เป็นตีทบดามัสกัสนะไม่มีร่องเลือดนะครับ สันหนา8 มิลเปิดคม 100% นี่เลย ตีทบดามัสกัสสวยๆนะฮะ สันหนา8 มิลเปิดคม 100% นี่ลายตีทบสวยๆแบบนี้เลย ใบดาบเคลือบน้ำมันอยู่นะฮะลูกค้าต้องไปเช็ดเองเนาะ นี่ โอเคเล่มนี้ก็ 3,500 บาทถ้วนนะ ต่อไปสีม่วงนะฝักสีม่วงนะครับด้ามจับก็สีม่วงนะฮะตัวนี้ตีทบดามัสกัสไม่มีร่องเลือดสันหนา8 มิลเปิดคม 100% เหมือนกันนะครับขนาดความยาว อยู่ที่73 เซนนะฮะกว้าง 3.2 เซนไล่ไป 2.9 เซนนะครับ ตัวนี้เลย 3,500 บาทถ้วน ส่งฟรีนะฮะเปิดคมพร้อมใช้งานเลยต่อไปเล่มสีขาวนะฮะเล่มสีขาวตัวนี้ก็เป็นตีทบดามัสกัสเหมือนกันอย่างที่แจ้งไว้แล้วนะเพราะชุดนี้เป็นเหล็กตีทบดามัสกัสหมดเลย นี่เลย 3,500 บาทถ้วนสีขาวสวยมากนะ นี่ สีขาวสวยๆแบบนี้เลย 3,500 บาทถ้วนนะสำหรับสีขาวเหมือนกัน ต่อไปสีกรมท่านะ สีกรมท่า นี่นะครับ ใบดาบนะ เหล็กตีทบดามัสกัสนะ แบบไม่มีร่องเลือดเปิดคม 100% พร้อมใช้งานได้เลยนะ นี่นะครับ ลายตีทบสวยๆเลยเนาะ ต่อไปเล่มสุดท้ายนะ เล่มสุดท้ายก็จะเป็น เขียวนะ เป็นเขียวมุก เขียวขี้ม้านะ เขียวมุก นี่ตีทบดามัสกัสเหมือนกันนะ ตอนนี้เหลืออยู่ 6 เล่มสุดท้ายตามที่รีวิวให้ชมนี่เลยนะ เปิดคม 100% ใช้งานได้จริงแน่นอนเนาะ สันหนา 8 มิลนะครับ ใครสนใจใครอยากได้เล่มไหนเนาะก็แคปภาพนะทักแชททักเพจผมมาได้เนาะหรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะสีตามนี้เลย แดงดำม่วงขาวนะฮะกรมท่าแล้วก็เขียวนะฮะส่วนใบดาบก็ฝั่งนี้เลยนะ สีแดงจะเป็นตีทบดามัสกัสลาวาแดงเนาะมีเล่มเดียว จากราคาปกติ 3,750 เหลือ 3,500 บาทถ้วนสำหรับสีแดงเล่มเดียวนะ ที่เหลือก็ราคาปกตินะครับ 3,500 บาทถ้วนนะส่งฟรีใครสนใจใครอยากได้เล่มไหนรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยเนาะเพราะว่าถ้าตัดสินใจช้านะ อาจจะขายไปก่อนนะ เพราะว่ามีเล่มเดียวเท่านั้น ใครสนใจใครอยากได้สอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ